เขาให้เขาเจาะหูตรงกระดูกอ่อนด้วยอ่ะ เห็นเราก็อยากลองอ่ะ วันนี้จะเจาะ3รูด้วยกัน รูที่1ตรงนี้ ที่2นี่นะ ตรงนี้ เสียว สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Sita Sitapa วันนี้ใครใจไม่ถึงกดข้ามไปเลยนะคะ พอดีว่าเราได้รู้จักกับแอปพลิเคชัน ชื่อแอปพลิเคชัน SHEIN ไม่รู้ว่าอ่านว่า SHEIN หรืออ่านว่าอะไรแต่ไม่รู้นะ แล้วเลยก็ไปเจอเนี่ย เป็นที่เจาะหูอ่ะ อันละ10 บาท แล้วเราอ่านรีวิวนะ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เจ็บ เฮ้ย มันน่าสน ตอนเนี้ย เดี๋ยวขอเปิดให้ดูก่อน นี่นะคะ ตอนนี้มีอยู่3รู ทั้งหมดทั้งมวล3รูเนี้ย เราเป็นคนเจาะเองตอนอยู่ป.6 ไม่รู้ตอนนั้นไม่มีเงินหรืออะไรไม่รู้ ซื้อตุ้มหูมา ใช้มีดตัดเล็บตัดให้แหลม เจาะเองเข้าไปเลยจ้ะ อายุ 11-12 ขวบมึงทำได้ไงอ่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะถามตัวเองอ่ะ อ่ะ เท้าความจบแล้วนะ มาเริ่มต่อถึงไหนละ รูหูมี3รู อ่ะ นี่นะคะ รูที่1 คืออันเนี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ตุ้มหูอะไรแล้วแหละ คือมันเป็นรูของมันแล้ว มันไม่มีทางตันแล้วแหละ โดนแทง โดนเสียบ โดนแทง โดนเสียบ โดนแทงบ่อยมาก รูนี้ อีกรูนี้นะคะ ไอ้รูนี้ที่ต้องใส่ตุ้มหูไว้ เพราะว่ามันมีปัญหาตรงเล่าให้ฟังว่าเราเจาะเองใช่ไหมตอนเด็กๆ ถ้าคนที่เจาะธรรมดามันจะต้องตรงเข้าไปใช่ปะแต่ของเรามันเหมือนเนี้ย อ่ะ อ่ะ เงี้ย แล้วถ้าเราปล่อยรูนี้ไว้เฉยๆ โดยที่เราไม่ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ พอเราเอาตุ้มหูมาใส่ไหม มันจะไม่ตรงรูไง มันจะออกข้างนอกไม่ได้ มันจะออกข้างหลังไม่ได้เนี่ย แล้วสุดท้ายก็จะเป็นแผลทุกที สุดท้ายเราต้องแก้ปัญหาโดยการเอาตุ้มหูเนี่ยมาใส่ตลอด ให้มันเป็นรูไว้ตลอดนะคะ ทำไมชอบออกนอกเรื่องทุกทีเลยอ่ะ อ่ะต่อ เมื่อกี้มันมี3รูแล้วใช่ไหม ข้างนี้มี2 ข้างนี้มี1ไง ข้างนี้ก็ต้องเพิ่มอีกรูหนึ่งให้มันสมดุลกันแล้วกัน ยังไม่พอจ้ะ ไปเจอแบล็คพิงค์ โฆษณาแบล็คพิงค์บนรถไฟฟ้า เขาให้เขาเจาะหูตรงกระดูกอ่อนด้วยอ่ะ เห็นเราก็อยากลองอ่ะ อันนี้ต้องบอกก่อน มันเป็นอันใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ อย่าใช้ใหม่นะ เพื่อสุขภาพอัน เพื่อสุขอนามัยที่ถูกต้องนะคะ มันเป็นอันที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะ อันละ10 บาทไม่ต้องเสียดายนะ ฉะนั้นอ่ะ เข้าเรื่องเลยกัน วันนี้จะมารีวิวที่เจาะหูอันละ10 บาทจากแอป SHEIN นะ รูที่1ตรงนี้ ที่2นี่นะ วันนี้จะเจาะ3รูด้วยกันตรงนี้ เสียว เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ หลักการทำงานมันคล้ายๆ staple เนี่ย เห็นปะคะ นี่เห็นไหม ตรงนี้เขาจะมีตุ้มหูไว้ให้ข้างในแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นไอ้ตัว ที่ไว้ใส่ข้างหลังอะไม่ให้ตุ้มหูมันหลุดอะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะนะ ก็เวลาเจาะนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เอามาแนบตรงหูแล้วก็กดไอ้ตรงนี้เข้าไป เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่า แล้วเราก็จะมา ลุ้นไปด้วยกัน วันนี้จะทำสำเร็จไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มัดผมก่อน อันนี้แนะนำว่าใครไม่มั่นใจให้ผู้เชี่ยวชาญเจาะให้ดีกว่า เราขอรับ ความเสี่ยงตรงนี้เอง เพราะมันคือบันทึกหนึ่งในชีวิตของเรา แล้วก็ทำความสะอาดหูนะคะ แล้วเรามีไอ้กระดาษทิชชู่ที่ชุบแอลกอฮอล์พอดี เราจะเนี่ยค่ะทำความสะอาดหูของเราให้สะอาดก่อน ทำความสะอาดให้ทั่วนะคะ เพราะว่า ป้องกันเชื้อมัน ปนเปื้อนบริเวณอื่นแล้วลุกลามมาที่หู นะ นี่ค่ะ น้ำแข็งค่ะ โอ้ เริ่มปอดแล้วอ่ะ เอาวะ เปิดไงอ่ะ อ๋อ มา เดี๋ยวขอไปเล่นก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง อุ้ยมือสั่นอะทุกคน เอาละนะ 1 2 3มันกดไม่ได้ ช่วยด้วย 1 2 3 ได้แล้วค่ะ แต่มันไม่ลงอ่ะ เฮ้ยทุกคนไม่เจ็บเลย เดี๋ยวขอไปเอาวิธีดึงออกก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วค่ะข้างหนึ่ง แต่เบี้ยวอ่ะนิดนึง ไม่แย่อ่ะ เฮ้ยทุกคนไม่เจ็บเลย จริงมันปุ๊บหนึ่งแล้วมันก็แบบ เฮ้ยเสร็จแล้วอ่ะ มดกัดยังเจ็บกว่านี้เอาจริง ไม่ถูกอ่ะมันไม่เจ็บเลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้มันเป็น ตรงนี้หรือเปล่า ที่เป็นเนื้อนิ่มๆตรงเนี้ย ต่อไปอันนี้นะ อันนี้เราว่าเจ็บอะ มันกระดูกอะ มันเจ็บมากอะไม่อยากจะคิด คนจริง2021คนจริงๆนะจ๊ะ ได้แล้ว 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 ขอภาคภูมิใจ อยากอวดเพื่อน ขณะนี้ก็ตีหนึ่งแล้ว กูว่านั่งเจาะหูกูนึกคืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ ขอเล็งเป้าก่อนนะ โอเคไหม ทำตัวเองเนี่ยโอเคไหม เพื่อความสวยอะ ต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่เป็นไรแล้ว มันทำได้
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ได้เจาะสักทีหรอกวันนี้ลีลา ใครจะบอกว่าดิฉันลีลาใช่ค่ะ มา เดี๋ยวจริงละ ขออีกจักรอบ โอ้ยร้อนเผาเลยอ่ะคือแบบมันกลัวมันตื่นเต้นมัน โอ้ย เอานะ ดันไม่ลงว่ะมันติดอ่ะ อันนี้ไม่ได้ปอดนะมันติดจริงๆ ได้แล้วค่ะ ถามว่าเจ็บไหม ไม่เจ็บนะ แต่มันอารมณ์ตกใจอะแบบ <laughs> แล้วมันก็มีความรู้สึกว่า อีกข้างหนึ่งอะกูจะเจาะตรงไหมวะ คืออารมณ์แบบกดดันนิดนึงอะ I love it รีบเจาะรีบตากผ้ารีบไปนอน ทีนี้หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงเนาะ โอ้ยคุณ ตอนนี้เริ่มตึ๊บๆแล้ว อีกข้างที่เจาะ ตอนนี้นะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะ ตรงเนี้ยตึ๊บๆเลย เพราะอะไร เพราะเราไปหมุนมันเมื่อกี้ไง น้องงอแงแล้วค่ะ คือถ้าปล่อยไว้เฉยๆน้องก็จะไม่เป็นไรนะ นี้เหมือนอารมณ์ว่าไปปลุกน้องให้ตื่นค่ะ น้องก็ตื่นเลยจ้ะ ขอภาคภูมิใจในผลงานหน่อย แล้วมันจะผ่านไปด้วยดีค่ะ อาตีดัน หล่นบ่อยอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ เฮ้ย อะไรนะ นั่นไง ไม่เท่ากันจริงด้วยค่ะ ข้างนี้ดีมากเลยอะแต่ข้างนี้แบบ กูทำอะไรของกูวะ ข้างนี้ถอดออกนะคะ มันเบี้ยว <laughs> เฟลมาก เอ้ยน่ะ โอ้ยเจ็บนะ ถ้าดึงออกนี่เจ็บนะ ก็ปล่อยให้นางเยียวยาตัวเองไปนะคะ อันนี้ โอ้ยกูขำตัวเองวะ ขอสรุปง่ายๆเลยนะ คุณควรมีปากกามามาร์กจุดเอาไว้ ดีที่สุด นะคะ อันนี้ที่เจาะไปแล้วจะเป็นไรไหม ก็ คงไม่เป็นไรอะค่ะ เดี๋ยวจะทายากันแผลเป็นเอาไว้ ตรงข้างนี้นะ กันไว้ดีกว่าแก้ อ่ะ สรุปนะ สิ่งที่คุณควรมี 1 คือความกล้า 2 ความเด็ดเดี่ยวมั่นใจเด็ดขาดอะไรก็ว่าไป 3 หาปากกามามาร์กจุดค่ะ อย่าความมั่นใจสูงแบบนี้ <laughs> ไม่จ้าบเลยอะ ถ้ามีเพื่อนที่กล้าทำให้ก็เพื่อนช่วยทำให้ดีกว่านะคะยังไงก็ ขอจบการรีวิว เครื่องเจาะหู นี่นะคะ ราคา 10 บาทจาก SHEIN เพียงเท่านี้ ทุกอย่างขอให้ดำเนิน การภายใต้ความปลอดภัยและสะอาด ถูกสุขอนามัยนะคะ ก่อนที่มิ้นจะเจาะคุณจะเห็นว่ามิ้นทั้งเช็ดล้างแอลกอฮอล์อะไรบ่อยมาก งั้นก็ทุกอย่างดำเนินไปอย่างระมัดระวังนะคะ ให้ดูเป็นนี้เป็นตัวอย่าง อย่ามั่นใจ จนเกินไปถ้าคุณยังไม่ได้เป็นมืออาชีพพอ ยังไงคลิปหน้ามีอะไรแปลกๆ หรือมีอะไรจะมาโชว์ใหม่ รอติดตามกันนะ วันนี้ขอขอบคุณมากค่ะที่อยู่เป็นกำลังใจแล้วก็ทนดูกันจนจบ นี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย